สิ้นสุดการรอคอยครับสำหรับรายการ ONE 173 ครับ รายการใหญ่ของ ONE ครับที่จัดที่ประเทศญี่ปุ่นครับณกรุงโตเกียวครับที่อาริอาเกะอารีนานั่นเองครับก็ต้องบอกเลยครับขอหยิบยกคู่ชิงแชมป์โลกครับ muaythai รุ่นฟลายเวทครับระหว่างรถถังจิตรเมืองนนท์ครับเจอกับน้องโออาม่า muaythai ครับก็ต้องบอกเลยครับว่าสดบทเก่าครับดูจากอายุแล้วเนี่ยโหเป็นพ่อลูกกันเลยครับและก็นี่คือพี่น้องสายสัมพันธ์ครับนอกวงการเลยนะต้องบอกเลยว่านอกเวทีเนี่ยนะครับรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับกับทางด้านของน้องโอรักกันมากๆนะครับแต่เขาต้องทิ้งนะครับความผูกพันนั้นก่อนครับและโชว์ผลงานให้เต็มที่ครับบนเวทีครับในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนนี้ และเพื่อนๆท่านไหนครับที่กำลังนะครับหาที่รับชมอยู่ช่องทางการรับชมครับแบบ Full HD ครับและสามารถติดปลายนวมเพิ่มเติมได้รักใครเชียร์ใครครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาจิ้มในหน้าสปอนเซอร์ได้เลยครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีคำอธิบายอยู่ครับและเดี๋ยวเราเจอกันครับในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนกับ ONE 173